ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นิตยสารลาภลอย งวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่นในตาราง ห้า เก้า หก เจ็ด สาม นำเลขเด่นในตารางมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดเก้า จอมขมังเวทงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่นบน หก ชุดสองตัว หกหนึ่ง หกสี่ หกแปด ชุดสามตัว ห้า หก แปด ล่างให้เด่นศูนย์ ชุดสองตัวล่าง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนุ่มเหนืองวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขวิ่ง สี่ ห้า เลขชุดหวยพวง สี่ เก้า หนึ่ง สาม ห้า เลขชุดสองตัว สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเก้า ชุดสามตัว หนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่ ในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ เลขชุดสองตัว เก้าเจ็ด เข้าสองตัวบน ชุดสามตัว ห้าเก้าเจ็ด เข้าสามตัวบน
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์